ในปัจจุบันมียอดการดาวน์โหลดมากกว่า 3.5 ล้านครั้ง ปล่อยสินเชื่อแล้วมากกว่า 3,000 ล้านบาท พร้อมตั้งเป้า 5,000 ล้านบาทภายในสิ้นปี 2564 และมุ่งสู่การเป็นแอปทางการเงินอันดับหนึ่งของไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับตั้งแต่ช่วงเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 หนี้ครัวเรือนของไทยสูง เจาะกลุ่มคนทำมาหากินทุกอาชีพ รวมถึงธุรกิจรายย่อยที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการสินเชื่อของสถาบันการเงินหรือธนาคารได้ เพราะขาดเอกสารการเงินและไม่มีบุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน ให้สามารถกู้เงินผ่านแอปได้ตลอด 24 ชั่วโมง อนุมัติสินเชื่อภายใน 5 นาที ดอกเบี้ยต่ำเพียง 2.75% ต่อเดือน หรือ 33% ต่อปี คิดดอกเบี้ยลดต้นลดดอก ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง ชำระหนี้โดยจ่ายขั้นต่ำ จ่ายเต็ม จ่ายแค่ดอกเบี้ย หรือจะผ่อนจ่ายได้นาน 12 เดือน ช่วยลดปัญหาหนี้นอกระบบที่ไม่เป็นธรรม มันนิกซ์มีจุดแข็งคือ ระบบปฏิบัติการที่ผสานพลังดิจิทัลของเทคโนโลยี AI และ Machine Learning ทำให้ประเมินความเสี่ยงของลูกค้าได้รวดเร็ว ครอบคลุม และแม่นยำ ปลอดภัย ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายได้ทันใจ จึงสามารถให้บริการแอปสินเชื่อในรูปแบบออนไลน์ได้โดยไม่ต้องมีสาขา แต่ก็เข้าถึงคนไทยได้ทุกพื้นที่ แค่ลูกค้ามีสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถสมัครสินเชื่อได้ สอดรับเป็นอย่างดีกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ทำให้ช่วยคนทำมาหากินเข้าถึงสินเชื่อที่ถูกกฎหมายได้มากยิ่งขึ้น นางสาวธีรนันท์กล่าว ภายในงานเปิดตัวแอปพลิเคชัน ฟินนิกซ์ ยังได้รับเกียรติจากเจ๊แขกแหกปาก เจ้าของวลีเด็ดชีวิตต้องสู้เพราะกู้ร้อยละ 20 มาเล่าถึงอดีตการเป็นลูกหนี้นอก